เพิ่งไลฟ์กับน้องแบมแบมจบนะคะทุกคนคือแบบหนึ่งนาทีผ่านไปไวมากๆเลยนะคะหรือว่า เดี๋ยวจะมาเมาให้ฟังว่าแบบเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ แบบอุ้ยหัวใจยังเต้นอยู่เลยนะ ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้คุยกับลูกเลยอ่ะดี
จรวดเหรอครับ
สวัสดีค่ะน้องแบม
ชื่อจรวดเหรอครับ
จารุวรรณค่ะ ไม่ใช่จรวด
อาจารย์มันโอเคเหรอ
น้องแบมตลกอ่ะ โอเคได้อัลบั้มแล้วนะคะน้องแบมชอบมากๆเลย
โอ้ผมกล่าวว่าแบบชื่อร้อนแรงมาก
สวยมากเลย
ขอบคุณมากครับผมมันความรู้สึกดีไหมครับ
ค่ะน้องแบมเห็นน้องแบมบอกว่าจะเอา member มาเต้นลง TikTok นะคะ รอดูนะคะ
เอาอะไรนะครับเอาพี่เจบีลง TikTok เหรอครับผม
ค่ะ อยากให้เอา member ทุกๆคนเลยมาทำ challenge Ribbon ลง TikTok นะคะ แล้วก็
ได้เลยครับผม
หวังว่าจะได้เจอน้องแบมมาไลฟ์ใน TikTok ด้วยนะคะ เพราะว่าพี่อยากเปย์ส้มตำแล้วก็ต้มยำกุ้งใน TikTok ด้วยนะคะ หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอน้องแบมมาไลฟ์นะคะ
โอ้ TikTok TikTok ไลฟ์ได้ด้วยเหรอครับ
ไลฟ์ได้ค่ะ มีส้มตำให้เปย์ด้วยอยากเปย์ส้มตำ
อ๋อ โอเคได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาวิธีไลฟ์ดูครับผมไลฟ์ไม่เป็นครับใน TikTok
ได้ค่ะ อยากจะให้น้องแบมเป็นดาว TikTok คนต่อไปค่ะ
ขอบคุณมากครับ
<laughs> สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะบอกว่า you got me you got me นะคะ รักนะคะ support ตลอดไปค่ะน้องแบ
ครับผมอยากจะบอกว่าสกูสกูนะครับ
ม
<laughs> บ๊ายบาย